ทริปนี้ไปประเทศสิงคโปร์นะครับ โดยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ครับ จองตั๋วเครื่องบินแล้วได้รถลีมูซีนฟรีนะครับ ทั้งไปและกลับรับส่งสนามบินครับ ได้ฟรีจากโปรโมชั่นบัตรเครดิตนะครับ เป็นรถลิมูซีนจากบริษัทลิมูซีนเอ็กซ์เพรสครับ เขามีน้ำดื่มให้2ขวดแล้วก็ผ้าเย็นให้ด้วยนะครับ เป็น BMW นะครับ ซีรีส์ 5 นะครับ พอถึงสนามบินเราก็ได้ Fast Tag นะครับ เพราะมีเด็กน้อยมานะครับ และนี่คือเล้าครับ Miracle Lounge อาหารอร่อยมากนะครับ ข้าวมันไก่ เกี๊ยวน้ำ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์แล้วนะครับ ได้นั่งแถวหน้าครับ เพราะว่ามีลูกชาย1ขวบครึ่งมาด้วยครับ ติดตั้งเปลได้นะครับ เด็กเต็มเลยนะครับ น้องไม่ร้องนะครับ สนุกด้วย อยู่ริมหน้าต่างครับ วิวสวย ได้เวลาอาหารเสิร์ฟบนเครื่องบินครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้กล่องกระดาษ ช้อนส้อมกระดาษ วัสดุรีไซเคิลเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนเป็นพลาสติกครับ ตอนนี้มาถึงสิงคโปร์นะครับ นั่ง Grab หรือไม่ก็ Sixt นะครับ โรงแรมครับ JW Marriott South Beach นะครับ ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรครับ นี่คือล็อบบี้ครับ ของโรงแรมนี้ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เราได้คีย์การ์ดนะครับ ขึ้นลิฟต์ไปดูห้องครับ JW Marriott South Beach นะครับ จองเป็นห้องสวีทไว้นะครับ 100 ตารางเมตรนะครับ เข้ามามีที่นั่งเปลี่ยนรองเท้านะครับ อันนี้คือห้องนั่งเล่นนะครับ ใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ กว้างขวาง มีอาหารมาเสิร์ฟให้ครับ ผลไม้เค้กขนมหวานนะครับ และนี่คือห้องนอนครับ เป็นห้องมุมเลยนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ มีอ่างให้ด้วย มีห้องโซนอาบน้ำแล้วก็มีห้องชักโครกอีกห้องหนึ่งแยกไว้ครับ นี่คือวิวในห้องน้ำนะครับ อ่างก็มี2อ่างนะครับ โรงแรมเตรียมที่นอนเด็กไว้ให้ด้วยนะครับ นี่คือวิวจากห้องนอนครับ วิวมารีนาเบย์นะครับ บรรยากาศดีมากครับ วิวสวย อันนี้คือตู้เก็บของตู้เย็นต่างๆนะครับ ภายในห้อง ฝังอยู่ที่ผนังนะครับ เราเปิดมานะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ ตรงนี้ข้างบนมีหมอนให้เพิ่มด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นฟิตเนสครับ อยู่ชั้นบนของโรงแรมนะครับ สระว่ายน้ำครับ วิวมารีนาเบย์ครับ ถ่ายรูปสวยมากๆครับ ดูเพิ่มเติมได้ที่เพจนะครับ